สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามายืนอยู่จุดแห่งหนึ่งของเนาะ นครพนม เมืองนครพนมเนาะ จังหวัดนครพนม ประเทศไทยเฮานี่แหละ อันนี้แม่นโฮงพยาบาลนครพนมเด้อ นี่เบิ่งไปเห็นบ่ เพิ่นจะเขียนเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาลาวพร้อม แม่นบ่ โฮงหมอนครพนม ภาษาเวียดนามพร้อม แม่นบ่ นี่แหละ ไปทางนี้เนาะ จะเข้าไปในเมืองเนาะ เซ็นเตอร์พอยต์พุ้นแหละ ใจกลางเมืองเนาะ นครพนมเนาะ คันไปทางนี้จะไปมุ่งหน้าไปขัวมิตรภาพเนาะ ลาวไทยแห่งที่ 3 ระหว่างนครพนมกับท่าแขกเนาะ ท่าแขกแม่นเมืองของแขวงคำม่วน สปป ลาว โฮงพยาบาลนครพนม เพิ่นก็ขายเครื่องขายของยามเช้าเนาะ อาหารเช้าของพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่น้องเพิ่นมาเฝ้าคนจอกคนเจ็บเนาะ อาหารเช้าก็ได้มาซื้ออยู่นอกกิน มันก็เป็นอาหารที่ว่าเฮ็ดใหม่ๆ ปิ้งฮ้อนๆ แซ่บๆ อันนี้เฉพาะคนผู้มาเฝ้าคนเจ็บ คันคนเจ็บก็แม่นกินอาหารของทางโฮงหมอหั้นแหละ ตามหลักการ ตามระเบียบหลักการหั้นแหละ มาเบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม ย่างเลาะไป ทอดไก่ทอดหยังหลวงหลาย อันนี้ก็อีกหลังหนึ่งเนาะ หลังที่เขาเจ้าถ่ายมาอาจจะเป็นหลังสร้างใหม่บ่ หรือว่าตัวนี้เป็นซากใหม่บ่ เขาเจ้าก็บ่ฮู้จักเนาะ มันหลายตึกเด้ มีหลายตึกเนาะ โรงพยาบาลนครพนม โรงหมอนครพนมเนาะ ตรงไปแม่นอำเภอท่าอุเทน เลี้ยวขวาแม่นแม่น้ำโขงนะ เลี้ยวซ้ายแม่นทางเลี่ยงเมืองนครพนม ตรงไป ตรงไปท่านผู้ชม มื้อนี้ต้องพาย่างเลาะเลยเด้อ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกัน เดี๋ยวจะสิได้เห็นนำกันร่วมกันเนาะ ก็เบิ่งไปซะละท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดมักเบิ่งแบบยาวๆ ยาวๆ ก็เบิ่งไป คือกับว่าท่านผู้ชมได้มาย่างอยู่เนาะ เมืองนครพนมนำกันหั้นแหละ ฝนน้อยอยากยิบแยบยิบแยบตกแล้วเนาะ แดดออกแล้วมีฝนสิตกเด้บาดนี้ มีฝนเป็นเม็ดยิบแยบยิบแยบ บ่นึกบ่ฝันนี่นะ เลยบ่ได้เอาคันฮ่มมานี่นะ ซุเทื่อก็คันฮ่มติดหัวมาอยู่ เทื่อนี้คือดอกเพิ่นแดดสิออกกล้า โอ้ ยังว่าเชื่อบ่ได้เนาะ ธรรมชาติฟ้าฝนเฮาเชื่อบ่ได้ละ เทื่อมันอยากตกก็ตกละ แดดออกวึดเดียวปั๊บฝนตกแล้วเด้ พาเลาะไปเลาะไป บ่ฟ้าบ่ฟัง สำนักงาน กศน. จังหวัดนครพนม การประปาส่วนภูมิภาค ข้างหน้า ย่างเลาะไปเลาะไป อันนี้มันสี่แยกอิหยัง เขาเจ้าก็สิอ่านให้เบิ่งเนาะ สี่แยกการประปาส่วนภูมิภาคสาขานครพนมนี่แหละเนาะ นี่พาย่างกลับไปแคมป์คองพุ้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ໄປ ເບິ່ງໄປແຄມຂອງ ແຄມຂອງ ບາດນີ້. ແດດເພິ່ນອອກແລ້ວ ແຕ່ເພິ່ນມີຂີ້ເຝື້ອມາບັງໄວ້ ກໍດີຄືກັນ. ຂ້າພະເຈົ້າຍ່າງກໍຊິບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍເດ້ ເຫື່ອບໍ່ແຕກເດ້ເນາະ ມັນບໍ່ແດດ. ຄັນແດດນີ້ ໂອ້ ເຫື່ອແຕກ ເຫື່ອແຕນ. ຍ່າງເບິ່ງໄປນຳກັນຫັ້ນນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຕຶກເພິ່ນສ້າງໃໝ່ ເຮືອນສ່ວນຕົວກໍວ່າແມ່ນ. ບ້ານ ນພ ອຸໄທ ຕົ້ນສວນເນາະ. ຕອນນີ້ເວລາ 6 ໂມງ 7 ໂມງຍັງ 10 ນາທີເນາະ ບໍ່ຮອດ 7 ໂມງເທື່ອ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວນີ້ນະ. ເລີ່ມແຈ້ງອອກ ແຈ້ງອອກແລ້ວ. ອັນນີ້ຕຶກເພິ່ນເຮັດໃໝ່ ສວຍງາມ ເຮັດຮູບ ເພິ່ນວ່າ ອັນນີ້ຢາກແບບລວດລາຍລ້ານນາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ປະສົມປະສານທັນສະໄໝ ແລ້ວກໍບວກກັບລ້ານນາລ້ານຊ້າງໄປຊະເລີຍ. ນີ້ນ້ອງໝານີ້ ໄດ້ລະມັດລະວັງເດ້ ໝາກຸງເທບ ນ້ອງໝາກຸງເທບກັບນ້ອງໝາຕ່າງຈັງຫວັດນີ້ ມີຄວາມແຕກຕ່າງກັນເດີ. ນະຄັບຊົມ. ເບິ່ງໄປ ເບິ່ງໄປ.
ขวามือจะไปมุกดาหาร ซ้ายมือจะไปท่าอุเทนเนาะ นี่นะ เขาเจ้าสิ อันนี้แม่นหอพิพิธภัณฑ์นั่นแหละ ที่ข้าพเจ้าได้ลงคลิปเทื่อหนึ่งให้แล้วเนาะ หอพิพิธภัณฑ์นั่นนะ เจ้าก็สิไปถ่ายทำใหม่ให้เนาะ หอพิพิธภัณฑ์ เพิ่นอนุรักษ์เนาะ เฮือนเก่าเฮือนแก่ไว้